งั้นเริ่มที่เรื่องที่จบแล้ว
เราเริ่มที่ Cherry Magic
ยังไม่จบค่ะยังถ่ายอยู่
เอาถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
Cherry Magic ตอนนี้เราถ่ายได้มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ่ะขอที่หน่อยเอา
อ่า
อย่าอย่าเออเออ
อ่า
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 เออ
ด้วยความเป็นห่วงเพื่อน
เออ
อ่ะเป็นยัง
ซึ่ง
เออ
ไงบ้างกับการกลับมาเจอกันเรื่องที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยคู่เราอ่ะ
เรื่องที่สามแหละ
เรื่องที่สามป่ะจริงๆเราเรา
ใช่ ไม่ค่อยได้เจอ
เหมือนจะเยอะแต่ว่าไม่ได้เยอะนะ
อู้แต่ออกกันเขาไปเรื่องที่เท่าไหร่แล้ว
ใช่
ใช่ออฟกันเขา
แปดแล้ว
แปดแล้ว
ใช
ใช่เหมือนเขาเป็น
่
feel ประเพณีอ่ะเหมือนแบบมีต้องมีทุกปีอ่ะ
อ่าแล้วเรานี่คืออะไรจับฉลากได้
แล้วเราเราจะเป็นอย่างนั้นด้วยไหม
ของ
ฮะ
จับฉลากได้
ของเราเป็นนี่ไงก็เหมือนกุมภายี่สิบเก้าอ่ะอ่า
อ่า
นี่ก็เลย
ใช่
มันก็เลยจะต้อง special ไง
อีกรอบนึงก็ตอนสี่สิบนู่นนะ
เรื่องเก่าเป็นยังไงบ้างมันไปถึงไหนแล้ว
เรื่องเก่าตอนนี้ก็ถ่ายได้มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
หมายถึงเรื่องนี้หรือว่า Dark Blue Kiss เรื่องเก่าขนาด
อ่าไม่ใช่
มันอ่ะ
Cherry Magic
เรื่องที่ญี่ปุ่นเออ
Cherry Magic
Cherry Magic Cherry Magic จนตอนนี้เขามีญี่ปุ่นใหม่แล้วเมื่อกี้เห็นปะเอิร์ธมิก
ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ ใช่เขามีญี่ปุ่นใหม่ละ
เราด้วยเราเหรอหรือว่า
แล้วของเรา
ด้วยไหมด้วยไหม
คนอื่น
เอิร์ธมิกเอิร์ธมิกเอิร์ธมิกใช
อ๋อ เอ่ อแล้วของเราคือถ่ายไปตรวจไปหรือว่ายังไง
คือของเราถ่ายไปตรวจไปด้วยใช่ครับแล้วก็
ไม่ต้องต้องให้แบบเหมือนทุกคนนะ
มันมันต้องส่งต้องส่งไปทาง
ใช่หมายถึงว่าเออที่ที่
ก็ใช่ก็ถ่ายไปส่งไป
ใช่
ที่หมายถึงว่ามันมันช้านิดนึงเพราะว่า
อ่า
พอทำงานกับญี่ปุ่นอ่ะมันจะต้องมีความแบบถ่ายปุ๊บแล้วก็มีความแบบดูใช่ใช่เพราะว่าเรามีเจ้าของลิขส่งลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วก็เราไม่ได้ตัดสินใจทั้งหมดคนเดียวเราก็ต้องมีทางญี่ปุ่นด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะทำงานการทำงานมีหลายขั้นตอนนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ย
กระบวนการเยอะขนาดไหนถึงทำให้งานดูมันช้ามาก
คือจริงๆมัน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  มัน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 เออจมน้ำตายแล้วผม
ไม่เยอะ
อ่ะไม่ไม่ไม่ได้เยอะมากครับแต่ว่ามันคือบางทีมันมีคือจากการที่เราแบบแปลภาษาไทยเป็นภาษาญี่ปุ่นอ่ะมันจะมีแบบ lost translation บางอย่างหายไปทำให้แบบเข้าใจกันไม่ตรงกันอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ แล้วเรื่องบริบทด้วยไงว่าสมมตินะถ้าทำแบบนี้ญี่ปุ่นแบบปกติแต่ว่าพอมาทำแบบนี้ใน่ไทยอาจจะดูแปลกอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่าใช ไม่ใช่ คือบางที คือกับกับการ
แล้วด้วยนักแสดงแปลกเราด้วยไง นักแสดงพอแปลกแล้วมันก็ยิ่งแปลกไปกันใหญ่อ่ะ
ใช่ด้วยด้วย
เออเออ
ก็เลยเข้าใจป่ะ
คุยกันคนละทางสัมภาษณ์คนละกล้อง
แป๊บนึงพูดอะไรกันวะใช่ไหมพูดอะไร
สัมภาษณ์คนละกล้อง
พูดอะไรกันวะ
ไอ้ใช่ใช่บริบทสำคัญเพราะว่าบางทีเราทำในรูปแบบของไทยแล้วทางญี่ทางญี่ปุ่นเขาจะเหมือนแบบเอ้ยอันนี้แบบทาง
ใช่
อ่า
ญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยเห็นด้วยนะเพราะว่า
อ่า
บริบทของเขาไม่ใช่อย่างนี้อะไรอย่างนี้ก็ต้องอธิบายไป
ไม่งั้นพี่พี่ถามเวลาการถ่ายมันถ่ายเรียงมาเลยหรือว่าถ่ายข้ามเหมือนซีรีส์
ถ่ายข้ามเหมือนทั่วไปครับใช่
ข้ามข้ามไปข้ามใช่ครับ
แต่ว่าเขาบอกว่าเวลาถ่ายมันต้องให้ฉากเหมือนในมังงะในเรื่องนั้นเลยใช่ไหม
คือมังงะคือเราเราอ่ะรีเมคมาจากมังงะที่เป็นตัวการ์ตูนไม่ใช่ทาง
อ่า
ใช่
ซีรีส์นะครับใช่แต่ถ้าเกิดทางการ์ตูนอ่ะคือเราค่อนข้างจะต้องแบบเอามาที่แบบเป็นตอนตอนที่ค่อนข้างจะเหมือน
ใช่อันนี้
อ่า
เลยครับ
ก็คือง่ายๆคือเราต้อง adapt มาจากมังงะห้ามห้าม
ครับ
ห้ามแบบห้ามห้ามห้ามมาไปดูจากซีรีส์มันซ้อน
ทำมาจากซีรีส์ใช่เพราะซีรีส์ซีรีส์ของทางญี่ปุ่นเขาก็ adapt มาจากมังงะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถไปก๊อปเขาได้
อ่า
ใช
เราก็ต้อง adapt จากมังงะมาอีกที
่
มางานมาเป็น
เหมือนกัน
ใช่
และซีนอ่ะมันต้องเป็นเป๊ะขนาดนั้นมะ
ใช่ เอ่อผมว่าก็เนี่ยอย่างที่บอกว่าความความยากและความละเอียดก็คืออยู่ตรงนี้แหละว่าเราจะทำไงให้แบบมันออกมาแล้วมันดู
จริงๆค่อนข้างเป๊ะนะ
อ่า
มันดูเกิดขึ้นจริงได้มันไม่คือเพราะบางอย่างในมังงะกับใน
อ่า อ่า
ใน
มันก็มันก็ไม่
ชีวิตจริง
ชีวิตจริงมันก็ไม่เหมือนกันด้วยใช่
เป็นความการ์ตูนอ่ะเนาะอืม
เราทำได้มาสีหน้ามังงะการ์ตูนอ่ะเตพี่ว่าเตทำได้คาดหวังนะ
หัว
คาดหวังเลยเหรอ
ผมเป็นคน expression น้อยก็เลยเอออาจจะยากนิดนึง
เออแล้วมันจะ
แต่หน้าลอยย่นลึบเลย
มันจะได้แบบเป็นแบบ
ไม่หมายถึงว่าตัวฉันเอง
อ่า
ฉันนั้น
แล้วมันจะถึงอรรถรสความเป็นไทยไหมหนู
อะไรนะครับ
มันจะได้แบบเอ้ยแล้วแฟนไทยดูแล้วมันจะยังไงเออมัน
แฟนไทยดูแล้วก็มีความสุขครับ
เออ
ไม่บอกว่ามันก็จะได้อีกอีกอารมณ์หนึ่งอีกกลิ่นอายหนึ่งเป็นกลิ่นอายแบบไทยๆอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วอย่างเวลาเล่นไปแล้วทางญี่ปุ่นเขาว่ายังไงบ้าง
ใช่
feedback กลับมาว่าเออหกสิบเปอร์เซ็นต์ที่ถ่ายไป
เขายังไม่ตอบไลน์เลยผู้เล่นผู้เล่นหมายถึงเราไม่รู้ไงคืออันนี้คืออันนี้ก็จะเป็น process ของ
เป็นของเบื้องหลังนะเบื้อง
โปรเจกต์
ของเบื้องหลังแล้วเราก็ตอนนี้เรามีหน้าที่ถ่ายอย่างเดียวอะไรเงี้ยใช่
หลังใช่ ใช
แต่ปีคงได้ดูปีหน้าแน่นอน
่
คงได้ดูเพราะว่าปีนี้พอปี
ปีนี้ปีนี้ได้ดู
ปีนี้เหรอทัน
นี้
ปีนี้
เหรอ
ปีนี้ได้ดู
หมายถึง trailer ได้ดูปีนี้แล้วเออ
ไม่ดูไปแล้วด้วยสิงหาเออ
ใช่ดูไปแล้วซีรีส์ผมว่าได้ดูปีนี้เหมือนกัน
อ่
อ่
ใช่
า
า
คือ
อันนั้นเรื่องต่อไป
แล้วก็
อ่าเรื่อง
เรื่อง
ร้อยบ้าน
ต่อไป
ต่อไป
คือ
บ้านหลอน on sale
ไม่อย่าเพิ่งไปแป๊บนึง
เออ
ผมจะบอกนี่ผมเพิ่งคิดออกได้ว่า
ว่า
มันจะมีความที่แบบเซอร์ไพรส์ขึ้นมามากกว่าเดิมเพราะว่าของทางญี่ปุ่นอ่ะเขาทำตอนที่แบบทำซีรีส์ตอนที่มีมังงะแค่หกตอน
เออ
แต่ว่าตอนเนี้ยมังงะไปเป็นสิบสองเล่มแล้ว
เออ
ฉะนั้นของไทยจะทำตั้งแต่หนึ่งถึงสิบสอง
ก็จะมีเนื้อหามากกว่า
อ๋อเนื้อเนื้อใช่ของ
ใช่
อ๋อนี่คือความพิเศษ
ของเราก็จะมีเนื้อหายาว
get ไหม get ไหมอ่า
เอ็ดอ่า
ฉะนั้นคนที่เคยดูของทางญี่ปุ่นมาแล้วจะดูได้แค่หกตอนแต่ถ้าเกิดมาดูของทางไทยจะดูได้
อ่า
จะได้สิบสองตอนฉะนั้นต้อง
ยาวถึงสิบสอง ใช
แล้วตอ่นนี้เราถ่าย
แต่ว่าถ้าใครอยากดูทางญี่ปุ่นให้เท่าเราก็คือสามารถดูสองรอบก็จะเป็นสิบสองตอนเท่ากัน
แล้วตอนนี้เราถ่ายไปกี่ตอนแล้ว
ตอนตอนไหนของเขา
ตอนนี้เหรอถึง
ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวดูแบบก็คือถ่ายไปแบบกระโดดกระโดดมามันก็ไม่รู้หรอกว่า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 กี่ตอนแต่จริงๆมันคือหกสิบเปอร์เซ็นต์มันเกินขึ้นทางมาแล้วใช่
หลายตอนเกินครึ่งทางแล้ว
ขอบคุณใช่ปะ
อ่ะเอาเรื่องต่อไปได้แล้วทีเนี้ย
เกินแล้วเกินแล้ว
ต่อไปต่อไปบ้านหลอน on sale ค่ะเมื่อกี้
อ่าเรื่องต่อไป
ครับบ้านหลอด
บ้านหลอน
on sale ครับทำไมอยากรู้อะไรนะ
อ่ะ
ไอ้ไอ้
เป็นยังไงเรื่องนี้แบบความ
ความวัวยังไม่ทันหาย
ความความเหนียวก็เข้ามาแทรก
ไอ้
เหมือนทุกคนกรีดการแล้วที่แบบเปิดตัวมาเตรียมเราเรา
ผมว่าเรื่องนี้อ่าเป็นเป็นการเล่นซีรีส์แนวเนี้ยครั้งแรกของพวกเราที่แบบรวมกันสี่คนเป็นสี่คนที่รู้จักกันอยู่แล้วสนิทกันอยู่แล้วแล้ว
ใช่
อืม
มาเล่นเป็นกลุ่มก้อนที่ต้องมีความสัมพันธ์แบบ รักกันบ้างตีกันบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็มี mission เดียวกันเป้าหมายเดียวกันแต่ต่างแต่ละคนเนี่ยแบบเขาเรียกว่าอะไรเดียอ่าเป็นคนที่ต่างกันมากแต่ต้องมี
มันมี มัน อืม
mission เดียวกันก็คือเป็นปราบผีเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดความแบบวายป่วงเกิดขึ้นในในทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ทั้งในซีรีส์อะไรเงี้ยซึ่งมันสนุกมากวันนั้นไปถ่าย
อ่า เออ
trailer ก็ยังก็แบบ
คือ
คุยเล่นกันแบบสนุกสนุกมากแล้วก็เนื้อเรื่องก็น่าสนใจด้วยผมว่า
mood mood and mood and tone มันก็จะออกมาเป็นแบบมี comedy มีดราม่าแล้วก็มี haunting มารวมกันสามอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะแบบมันทำให้แบบเขาเรียกว่าอะไร มันดูน่าสนใจดูน่าติดตามอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ comedy เราถนัดกันอยู่แล้วนะคะ
คือที่ที่ผมบอกในเวทีคือหมายถึงว่าศาสตร์ของการเล่น comedy กับ comedy ชีวิตจริงมันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยชีวิตในชีวิตจริงเราไม่ตั้งใจให้เกิดไงแต่พอเราตั้งใจให้เกิดในหนังมันจะยากเพราะมันแบบมันจะอีกแบบนึงอ่ะเออเพราะฉะนั้นมันก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่คือเตกับแจนจะเข้าใจถึงคือแจนก็เป็นคนที่ชีวิตมีจังหวะ
อ่า
comedy เยอะแต่พอไปเล่นจริงอ่ะคนอย่างเราจะเครียดเข้าใจไหมครับ
คนอย่างเรา
โอ้ยอย่างเรา
คนอย่างเรามันจะเครียดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะยาก
เข้าใจไหมฮะ
แต่อย่าง
comedy จะเครียด
อ๋อ
ใช่แต่ผมว่าอย่างคนอย่างนิวอ่ะ
คนนี้แบบ
อืม
อยู่ในซีรีส์ comedy ก็จะง่ายเพราะเขา
คนอย่างนิว
เขาจะมีจังหวะของเขาเออซึ่งในชีวิตจริงอาจจะแปลกๆแต่ว่าใน
แล้วทำไมเจมส์
comedy อาจจะปกติ
อ่ะ
อันนี้อันนี้เรื่องจริง
อ่ะ
แต่ว่าอย่างอย่างเตกับแจนเนี่ยพอไปเข้าไปในซีรีส์ปุ๊บมันจะเหมือนเราจะพอตั้งใจกันมันจะ
อ่า
เกรงเกรงเกรง
เกรงเออเราจะเกรงใช่
เรากลัวมันไม่ธรรมชาติใช่ไหม
แล้วทำไมเราไม่เอาเราไม่เอาคนอย่างเราเข้าไปในซีรีส์เลยอ่ะ
เอาอะไรตก
เหยียบรองเท้าแทนเป็นรอยเลย
อะไรอะลูก
ขยียบ
เหยียบเอง
เอ้า
เอา
เชียร์คนอย่างเรา
ไม่
คนอย่างเรา
คนอย่างเราเนี่ยเนี่ยเนี่ยจังหวะนี้เลย
นี่ถือว่า comedy ได้แล้วเออ
อ่ะแล้วทำไมเราไม่เอาคนอย่างเราเข้าไปอยู่ในซีรีส์อ่ะ
เออนี่คือจังหวะคนอย่างเราเลย
ไม่เอาเป็นตัวเราไป คนอย่างเรา
อ่ะกังวลแล้วรองเท้าเขาเหยียบ
เครียดแล้วตอบอะไรไม่ได้ละ อ่ะ
อ่ะเสีย self แล้วเหยียบรองเท้าตัวเอง
เออ
อ่ะ
คนอย่างเราอ่ะคนอย่างเรา
เออแล้วไม่เราไม่เอาคนอย่างเราเข้าไปในซีรีส์เป็นคนอย่างเราเลยอ่ะ
ไม่มันมันมันไม่เหมือนผมไม่เหมือนกันมันยากเพราะผมเป็นคนที่เหมือนแบบเห็นอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆเราเป็นคนค่อนข้างเครียดนิวจะรู้เหมือนเราเป็นคน
ใช่คือคือจริงๆแล้วจังหวะธรรมชาติมันมันมันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติไงแต่พอพอ
แต่ว่าพอให้ไปตั้งบังคับให้ทำเนี่ยมันจะ
แต่ไม่ได้อยากให้มันเกิด
เออแต่พอมันทำจริงๆแล้วมันบางทีมัน่ยากที่จะ
ไม่มี ใช
อ๋อคืออยู่นะอยู่ต่อหน้ากล้องแล้วมันจะ
หาจังหวะ
มันจะไม่เหมือนกัน
รู้สึกเป็นของตัวเอง
ใช
ใช่
่ จะมีความแบบอะไรบางอย่างนิดนึง
อ่า
อืมแต่ว่าเนี่ยเขาจะผมว่าเขาจะได้ถ้าในในซีรีส์เขาจะแบบ
ฝาก กดดันกูแหละ
ไม่ไม่ใช่เหมือนด่าด่าอยู่หรือเปล่าวะ
ได้ได้
ก็
คิดอยู่
ชื่นชมชื่นชมว่าเล่น
เออแต่ก็ชื่นชมแหละ
ชื่นชมอยู่กับมานานจะฉีดยาขอบคุณคุณหมอด้วย
ได้เล่นดีเล่นดีเล่นดี
นอกจาก comedy แล้วมันมีเรื่องราวอื่นๆเข้ามาอีกไหม
ก็เนี่ยครับมันมีเรื่องของแบบ comedy แล้วก็มีความสัมพันธ์ของในครอบครัวเพราะอย่างเตกับแจนเล่นเป็นพี่น้องกัน
ครับ
ใช่ก็จะมีเป็นเป็นพี่น้องที่แบบเหลือกันสองคนนะเราก็เอ้ยไม่เหลือสองคนก็เราอยู่กันสองคน
จบแล้วเนี่ยเรื่องอ่ะ
แล้วก็จะมีความแบบมันมีความพึ่งพากันบางอย่างอะไรเงี้ยเออแล้วก็สองสองคนนี้มุกกับนิวเขาจะมีความสัมพันธ์กัน
ผมว่า คือเรื่องนี้เหมือนดำเนินด้วยคำว่าบ้านเลยครับเพราะว่าแต่ละคนคือบ้านคือจุดหลักสำคัญแล้วก็ทั้ง
อ่า
ใช่
ของของของตัวละครด้วยแล้วก็ของทุกคนในชีวิตด้วยผมว่าทุกคนคงแบบ
ใช่
ครอบครัวคือสิ่งที่สำคัญที่สุดอันนี้เหมือนกันใช่
คือเรื่องราวภายในบ้าน
ใช่
ครับ
that's why เขาชื่อโฮมในเรื่องอ่า
ผมชื่อโฮม
อ่า
ส่วนคนนี้ชื่อพีซก็คือแบบความสงบสุข
ส่วนผมชื่อพีชเพราะว่าเหมือนตอนแรกชื่อ ชื่อในโปรเจกต์แรกเนี่ยมันจะเป็นแบบ peaceful properties
ใช
ใช่ก็เลยเป็นพีชผมชื่อพีชแล้วนี่ชื่อโฮมอะไรเงี้ย
่ อืมอะไรครับ
อะไรครับ
ขายบ้าน
ขายบ้านขายบ้าน
ขายบ้านด้วยใช่ซึ่ง
peaceful properties
ครับ
อ่ะ
อ่ะฝาก
ให้ฝาก
ครับ
ครับผมก็ฝาก Instagram นะครับตะวัน underscore
ไม่ใช่เออ
อ๋อไม่อ๋อไปอ๋อยังไม่
เต-นิวเอาฝากเออซีรีส์
เตนี่ ครับผมฝาก
ไอ้แต่เกมเธอไม่ต้องฝากแล้วหลายล้านแล้ว
ไม่ฝากโอเค
N E W W I E E นะ
เอ่อ ฝากอ่า Cherry Magic ครับกำลังใกล้จะ on แล้วภายในปีนี้นะครับได้ดูกันแน่นอนแล้วก็ฝากซีรีส์บ้านหลอน
ครับ
on Sale ด้วยนะครับก็
ครับ
ถ่าย Cherry Magic จบเมื่อไหร่เดี๋ยวรีบอ่าถ่ายทำให้ทุกคนได้ดูปีหน้าแน่นอนครับ
ครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานอื่นๆด้วยที่เตก็มีออกมาเรื่อยๆนิวก็มีออกมาเรื่อยๆนะครับผม
ครับผมครับ
อ่ะโอเค
แล้วก็ฝากเอ่อฝากรูปใน Instagram กดไลค์ด้วยครับ
อ่า
ถอดบ่อยๆสิเดี๋ยวกดไลค์
เออ
โอ้ย
อันนี้ถอยหน่อย
ไง
อ๋ออ๋ออีกนิดนึงอีกนิดนึงทุกคนกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน
เออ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 อ่ะ
เมื่อกี้ พี อาร์ เขาบอกมาว่าเออ
ว่า
ฝากด้วยนะครับเอ่อ GMMTV Starlympic อ่าได้ดูกันปลายปีนี้แน่นอนใช่ก็เป็นมา
ไม่ใช่ได้ดูกันปลายปีนี้แน่นอนยี่สิบสามธันวาคือ
ได้ได้
ได้ลงสนามไป
เราจัด
ลงสนามปลาย
ปีนี้
ลงสนามปลายปี
ปีร่วม
ยี่สิบสามธันวา
นี้แล้วมันมีทั้งรูปแบบ
แข่ง
live ด้วยไงมีแล้วก็แบบในสนามจริงลงสนามจริงด้วย
อ่า
ซึ่งก็เป็นมหกรรมการแข่งกีฬาจริงจังครั้งแรกของ GMMTV เพราะปกติอะที่เราจัดมาหลายๆปีอะมันเป็น feel เหมือนแบบแข่งกีฬา
ขำ
ขำๆ
อ่า
อนุบาลอย่างนี้เหรอ
แต่ครั้งนี้เป็นการแข่งกีฬาแบบจริงจัง
อันนี้มี half time show ด้วย
อ่า
อ่า
เอาไม่งั้นเอา part ของพี่นิวก่อนเห็นเมื่อกี้ teaser ก็แบบว่าโชว์แบบว่ากล้าม
ของนิวเป็นของนิวเล่นบาสเกตบอลครับใช่อุ้ย
กล้ามเรามาเป็นมัดๆเลยเป็นยังไงบ้าง
อันนี้คือพยายาม
อุ้ยตกใจอะไร
พี่เจพี่เจทำอะไรพี่เจทำอะไรพี่เจก็เอากล้ามออกมาบ้าง
เป็นยังไงบ้าง
มันคันเหรอหรือว่าไง
ไม่ได้ กัน
มันคันหรือว่าไง
แต่มันเสื้อมันติดเกาอยู่ตรงนี้ตรงนี้เกาหน่อย
อ๋อโอเคโอเค เออเดี๋ยวมันตีกันเนาะก็ของผมเป็นนักเล่นเล่นบาสครับอยู่ในทีมบาสทีมบาสของผมก็จะมีผมอยู่สีดำครับเป็นเอ่ออะไรอะไร Shadow Eagle ครับผมใช่ก็ก็เล่นเล่นบาสก็จะมีนีโอซึ่งเป็นนักบาสทีมชาติอยู่แล้ว
โอ้
เออใช่ใช่เราโชคดีเรามีนิว
ได้เปรียบเลยได้เปรียบแล้วเราอ่ะ
อ่า
ได้เปรียบก็คือมีเอ่อจอร์จเวอาร์อีกหนึ่งคน
อ่า
ชนะเลย
อันนี้อันนี้ขายอะไร
สบายละ
ขายบ้านหรือขายกล้าม
เฮ้ยหรือจอร์จเวอาร์อยู่อีกทีมวะ
เอ้า เฮ้ยสคริปต์อยู่ไหนวะ
โซยาอยู่ทีมเราใช่โซยาทีมเรา
ทีมเราคือเราเราคือสีอะไอะไร
สีดำ Shadow Eagle
อ๋อ Shadow Eagle
อ่า
ก็อยู่ทีมผมปะ
เตเตเล่นเล่นบาสด้วยป่ะ
ใช่
ไม่ไม่ไปเล่นแบดเอาเอาเอาพี่นิวก่อนเลยพี่นิวมีความพร้อมยังไงบ้างกับตรงนี้
ผม ผมเล่นแบดใช่ครับ
คือผมอ่ะจะเอ่อคือแต่ละคนที่ที่เล่นอยู่ในทีมอ่ะคือจะตัวค่อนข้างสูงใหญ่ ผมจะเน้นแบบไปสายทาง
อ่า
shooting แล้วกันอ่า
แต่เราก็มีความสามารถเรื่องนี้อยู่แล้ว
ก็คือ ฮะ
มีความสามารถด้านนี้อยู่แล้ว
ใช่ก็
กดดันมากเลยนะมึง
ยืนดูวงนอก
เอาวงนอกยืนดูวงนอกคือนอกสนาม
อยู่วงนอก
อ่ะในส่วนของพี่เตก็คือตีแบด
พี่เจล่ะคะ
ครับผม
คนเดียวเพราะ
เราต้องคู่กับใคร
ตีแบดคนเดียวไม่ได้เนอะต้องตีหลายๆคน
แต่เมื่อวานเราประกาศแล้วว่าให้เขาสามคนมาอยู่ด้วยกันเราจะอยู่คนเดียว
ประกาศก็ ไม่ไม่เคยประกาศอย่างนั้นเลยนะครับ ไม่คือเอาจริงๆนะ
ในทวิตเตอร์
เราติด Twitter เหมือนกันนะเราอะ
ก็เป็นแอปพลิเคชันเอ่อ X
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงเขา
อ๋อ
เอ็ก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 
อันเนี้ยน่ากลัวตรงที่คนอื่นเขามีดีกรีกันหมดอ่ามาร์คพาคินเนี่ยดีกรีเขาเป็นนักกีฬาทีมชาติ
X X X อ่าสกายเนี่ยก็เป็นพี่น้องลูกขนไก่อ่า
อ่าซึ่งเขาเขาเล่าให้ผมฟังว่าเขาถูก train มาโดยนักแบดทีมชาติเหมือนกัน คุณปอป้อเป็นคน train ให้อ่า
ใครถูก train มา
สกาย
สกายเหรอ
ใช่ แล้วก็ซีก็เป็นนักกีฬาเยาวชนเหมือนกัน
อ่า อ่า
อ่า
แล้วคนที่เขียนสิ่งเนี้ยใน X เนี่ยพยายามจะหาดีกรีให้
อ่า
ดีกรีคือมีคนชวนไปตีแบด
เออ
ไม่ต้องเขียนก็ได้ถ้าจะเขียนอย่างนี้มันดูแย่
อ่ะ
เออ
คือข้ามฉันไปเลยคือเขียนดีกรีสามคน แต่ว่าพอเขียนว่าเตตะวันดีกรีคนชวนตีแบดเยอะ
อ่า
ดีกรีอะไร
ก็คือ
เรา
ก็คือตีบ่อยเล่นบ่อย
ตีบอยอาจจะ
ไม่แล้วประเด็นคือ
เก่ง
อาจจะ
คนชวนตีเยอะแต่ไม่ได้ไปด้วยประเด็นอ่ะ เนี่ยไลน์ของวินยังค้างอยู่เลยวินที่ทักมาสุดท้ายคือพี่เตตีแบดกันแต่ไม่ได้ตอบลืม
ช่วง ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ไปแต่แต่ก่อนได้ไปบ่อย
และและเรามีความสามารถด้านนี้อยู่แล้วไหมคะตีแบด
ตอบเพราะว่าเราหาวันไม่ได้
skill ตรงนี้เราได้เท่าไหร่
อ่า
skill การตีแบตจับไม้แบตของเรา
เต็มสิบได้เท่าไหร่เต็มสิบได้เท่าไหร่
เต็มร้อยเต็มร้อยเท่าไหร่
ไม่ได้เยอะคือเราเป็นเอาอย่างนี้เราเป็น player ธรรมดาที่เล่นกับเพื่อน เราไม่ได้เป็น feel แบบเคยไปแข่งอะไรอย่างนี้
ตีแบบรับส่งเฉยๆ
แต่แต่สิ่งที่เรามีเรามีเรามีการปวดหลังร่วม
อ่า
กับคือข้าข้อเท้าพลิกบ่อย อันนี้เรามีเราไปร่วมนะแล้วก็
อ่า ซึ่งนี้ก็คือเป็นเป็นจุดเด่นเพราะว่ามันจะ
ไม่เหมือนคนอื่น
ถ่วงเวลาได้ดี
ใช่
เวลามีอะไรเกิดขึ้นก็เราเอ้ยแล้วก็
ใช่
อ่า
อ่ะฟาวไปนั่ง
และ
ขอเวลา
ข้าง
เด็กๆเป็นหอบหืดด้วย
นอก
อ่า
อ่าแล้วโตมาเป็นโควิดด้วยเออก็คือแบบจุดเด่น
เนี่ยเราก็เลยเรา เราเลยพกพกใช่
ตาจะไปแข่งแบดหรือจะไปเป็นอะไรเนี่ย
ใช่
จุดเด่นจุดเด่น
ตรงนี้เตได้แจ้งให้มาร์คได้ทราบหรือยังว่าเรามีภาระ ภาระตรงนี้เยอะ
ว่ามาร์คมีภาระ
เอาจริงๆป่ะการการจับทั้งหมดเนี่ยเรามารู้วันที่เหมือนเขาบอกเราเลยคือ คือเหมือนแบบ เรามารู้เลยว่าอ่าต้องแข่งนะคือเราแบบไม่ได้เลือกคู่เลือกคนเลยด้วย
อืม
คือมารู้ว่าเราต้องลงก็คือเฮ้ยแล้วสี่คนที่เรามีดีกรีแบบเนี้ย ทั้งสนามดูกันสี่คน เราไม่ได้มีตัวหารว่ามันเข้าใจว่าเราอยากให้
อ่าไม่ได้เป็นตัวหารแบบแบบเรา
คือทีม ทีมบาสยังมีทีมบาสหนึ่ง
ไม่มีตัวสำรอง
คือเล่นบาสเงี้ยคุณจะสะดุดล้มอะไรก็อาจคนอาจจะมองอันอื่นอยู่ก็ได้
ทีมยังมีสิบสองคน
มีอยู่สี่คน
แล้วก็ทุกคนต้องจับจ้อง
แล้วเนี่ยมีอาการเนี่ยที่ที่บอกเขาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบ ตอนนี้จะหาเวลาไปฝึกก็เนี่ยถ่ายซีรีส์กันไม่มีเวลาเลย
แล้วน้องมาร์คว่าไงบ้างคะต้องตีคู่กับเรา
แต่เรามีเรามีเอ่อ strategy ของเราแล้วครับ
อ่า
มี strategy เรียบร้อยแล้ว
อ่า
เดี๋ยวเราไปดูกัน
เขาจะเล่นตลกแทนครับ
เออเรากลัวเรามีกลัวอะไรฝั่งตรงข้ามบ้างคู่แข่ง
ไม่เล่นแบด
อะไรนะครับ
เรา
ไม่ได้กลัวฝั่งตัวเอง
กลัวอะไรกูมา
ไม่เอาจริง
กลัวกลัวปวดหลัง
ไม่กลัวเลยเพราะว่าเอาจริงป่ะสองคนเตมาก็พูดไม่หยุดสกายกับซีก็เงียบมาก
จริง มึงสมควรจะแบ่งกันไปอยู่ฝั่งนู้นบ้างนะแล้วก็ไปพูดคุยทำให้แบบ
แล้วก็คุยกันเอง
ทำให้ทางนู้นเขาคุยกันบ้าง
ใช่ เพราะสกายกับซีเอาจริงพูดพูดน้อยจริง
อ่ะ
กีฬาไง
อ่ะจริงๆอ่ะสุดท้ายแล้วเรามีความพร้อมไหมเตกับการลงสนามครั้งนี้หรือเราจะข้าม
อืม
part ไปโชว์เลยร้องเพลง
เราไปโชว์บทหลัก
เรามีโชว์ด้วยใช่ไหมเออมีโชว์ด้วย
มีโชว์ถึงแม้เราจะอยู่ที่มุมเล็กๆตรงนั้นก็แต่เราก็มี
ใช่ เราก็เลยคิดว่าหนึ่งเราโฟกัสที่โชว์ดีกว่าใช่
อ่า
อืม
ย้ำอีกทีวันไหน
วันที่ยี่สิบสาม
ครับ
ธันวาคมครับที่
ครับผม
Impact Arena ครับผมเมืองทองธานีครับได้เจอกันแน่นอนครับแล้วก็ใครที่มาไม่ได้ก็เอ่อซื้อแบบออนไลน์ก็ได้ครับก็มีครับ
ครับผม
โอเค
โอเค
ขอบคุณคร
อ่ะ
insert คู่กัน
ับ
อันนี้จบจริงนะ
ค่ะ
จบนะจบ
สองคนอะไรอะไร
อะไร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 
เกาไม่ไม่ไหวแล้ว
ทำไมเกาหลังเหรอ
เกาหลังเหรอเกาหลัง
คือเกิด เดี๋ยวก็เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เห็บกัดครับ
ไม่เคยเป็นบ้างเวลาเราใส่สูทแล้วดึงมันจะแบบไม่ไปมันจะติดอ่ะมันล้างอ่ะเออ